กรนบ้านหมุน
บ้านหมุน
แล้วก็มีอาการข้อเข่าด้วยมันเริ่มต้นยังไงครับ
ข้อค่ะ ตอนแรกเนี่ยไม่เป็นไมเกรนก่อน เป็นมาตั้งแต่อายุ20กว่าค่ะ
ครับ
แล้วก็ ไม่รู้จักว่า อาการที่เราเป็นเนี่ยคือเขาเรียกว่าอาการไมเกรนไม่ได้รักษาไม่ได้หาหมอ
ก็คือเหมือนรู้สึกเหมือนปวดหัว
ใช่ค่ะมันปวดมันปวดหัวข้างเดียวค่ะแล้วก็มีอาเจียน
อืม อืมอืม
ปวดปวดเป็นวันๆนะคะ
ทราบสาเหตุไหมครับสาเหตุของการปวด
สาเหตุของการปวดเนี่ย เจอ อากาศร้อน
ครับ
มาก ร้อนมากไม่ได้หนาวมากไม่ได้
ร้อนมากก็เป็น อ่า
หิวไม่ได้อยู่ในที่แคบไม่ได้
หิวก็ปวด โอ้ อ่าฮะ
ค่ะ
ปวดขึ้นมาทันทีโอ้ยอย่างนี้อยู่ในลิฟต์อย่างนี้ก็
อยู่ในลิฟต์ถ้าอยู่ไม่นานเนี่ยได้แต่ นั่งรถคันเล็กๆเนี่ยไม่ได้เลยค่ะต้องเปิดหน้าต่างเปิดแอร์ไม่ได้
อืม
<laughs> ต้องให้ลมโกก
โอ้ยงี้ก็นั่งได้แต่กระบะกับท้ายรถสิบล้อใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เพราะนั่งในรถก็ไม่ได้นะแคบๆเนี่ยฮะเออ
ใช่ ใช่ค่ะต้องนั่งรถกระบะกระบะสี่ประตูอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็รถเมล์
เออ อ๋อให้มีลมโกรก
<laughs> ใช่ค่ะ
พอปวดเสร็จก็ทานยาคนเป็นไมเกรนเนี่ยทานยาเหมือนยาแก้ปวดคือมันแค่ระงับอาการชั่วคราว
คืองี้ค่ะ โดยปกติเขาก็จะขึ้นต้นเนี่ยใช้พาราเฉยๆก็ได้นะคะ
ครับ
ถ้าอาการไม่รุนแรง แต่ถ้ารุนแรงก็อาจจะเปลี่ยนเป็นยาแก้ปวดที่มีฤทธิ์แรงขึ้น
อืมอืม
แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ผล
ครับ
เขาก็จะหันไปใช้ยาที่สำหรับไมเกรนโดยเฉพาะ ซึ่งยาสำหรับไมเกรนก็มีหลายระดับเหมือนกันนะคะ
อืม
จนกระทั่งไปถึงระดับท้ายๆก็จะเป็นยาที่ราคาแพงเม็ด100กว่าบาทอะไรพวกนั้นนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าหมอเขาจะวินิจฉัยเนาะแต่ว่าการที่หลับเนี่ยจะทำให้อาการเรามันจะไม่ทรมานจากอาการปวด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นหมอก็จะให้ยานอนหลับกินก่อนนอน
เออ อืม
ซึ่งตอนเช้าเนี่ยเขาอาจจะให้เป็นยาประเภทที่อ่อนหน่อย คือเป็นยาคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อจะไม่ให้เกิดความกังวลหรืออะไร
อ๋อ
เพราะว่าพวกนี้มันจะกระตุ้นให้เกิดการปวดศีรษะได้
เออ แต่ก็จะมี ความรำคาญในการทำงานไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะมันจะง่วง
ใช่ค่ะ จะง่วง
เออไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วอาการบ้านหมุนมันมาก่อนหรือหลังครับ
มาหลังค่ะ
มาหลัง
ค่ะ
อือฮะ
มาหลัง คืออยู่ๆมันก็เป็นขึ้นมาคือจะออกกำลังกายคือ
อืม
พออายุมากอะคุณหมอก็แนะนำให้เดินสายพาน
ครับครับ
วันละเดินช้าๆเนี่ยค่ะวันละครึ่งชั่วโมง
อืม
ก็เดินมาตลอด ก็มีอยู่วันหนึ่ง เดินยังไม่ถึง10 นาทีเลยค่ะ
ครับ
เหมือนลงจากชิงช้าค่ะชิงช้าที่ใน เออ พวกสวนเด็กเล่นอะไรแบบนั้น
อ๋อเหมือนม้าหมุนนะฮะที่เขาหมุนเออเออ
ใช่ ค่ะ ค่ะ มันหมุนหมุนก็หยุดสายพานก็ลงมานั่งนั่งกับพื้นคือไม่ไหวต้องหยุดเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ
ครับ อืม
นั่งกับพื้นนั่งกับพื้นก็ไม่ไหวลงไปนอนเลยค่ะ
อืมอืม
ลงไปนอนแล้วมันก็ คลื่นไส้อาเจียน
ครับ
แล้วก็เวียนศีรษะมากมันหมุนแบบ
เคยเป็นมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
แล้วพอเป็นนี่เป็นบ่อยไหมฮะ
พอ
พอเป็นครั้งแรกแล้ว
ไม่เป็นครั้งแรกแล้วก็พอมาบิม แล้วก็ไม่เคยเป็นอีกเลย
อ๋อหมายถึงว่าเป็นอยู่ครั้งเดียว
ค่ะเป็นอยู่ครั้งเดียว
แล้วก็ไปหาบิมเลย
หาบิมเลยค่ะ
เพื่อนก็เลยบอกแนะนำว่า
ให้ทานบิมสีเขียว
ลองบิมสีเขียวดู
ค่ะก็
ตอนนั้นซึ่งอาการไมเกรนก็ยังมีอยู่
อาการไมเกรนยังมีอยู่
ไมเกรนมีอยู่แล้วก็รู้สึกเหมือนมีบ้านหมุน
ค่ะ
อ่าฮะ
ตอนแรกไมเกรนเนี่ย ทานยาหมออยู่ก็ยังไม่สนใจบิม
อ๋ออ่าฮะ
<laughs> ค่ะ แต่พอมาเจอบ้านหมุนเนี่ยโอ้โห มันยิ่งกว่า ไมเกรนอีกนะคะ
เดี๋ยวลองหันไปถามอาจารย์ครับว่าอาการที่เป็นเนี่ยฮะ คือเนื่องจากคุณวิริยาเป็นแค่ครั้งเดียวอาจารย์เราจะสันนิษฐานว่าเป็นเกี่ยวกับอาการที่เราเรียกว่านะว่าบ้านหมุนหรือบางคนบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากันมันคืออาการเดียวกันหรือเปล่าครับอาจารย์
ก็น่าจะใช่อาการเดียวกันนะคะเพราะว่า อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเนี่ยเป็นอาการหนึ่งของวัยทองนะคะที่อาจจะพบ นะคะ
อืม
ถ้าเราไปเช็คดูอาการของวัยทองที่เขามี list ให้ 30-40 อย่างเนี่ยนะคะ
ครับ
เราอาจจะไปเจอบางอย่างที่เราเป็นคือเราจะไม่เป็นทั้งหมดหรอกนะคะ
แล้วแต่เราติ๊กใช่ไหมฮะ
แล้วแต่ <laughs> เราอยากจะติ๊กเอา
เพราะฉะนั้นก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นอาการของวัยทองนั่นแหละนะครับก็เลยเข้าหาบิมเลย
ค่ะ เข้าหาบิมเลยค่ะ
ทำไมตอนแรกถึงเชื่อเลยว่าพอบ้านหมุนปุ๊บ มุ่งเข้าหาบิมเลย
มันทรมานค่ะ ทรมานมากทรมานกว่าไมเกรนมาก
แล้วทำไมถึงคิดว่าบิมจะช่วยได้ฮะ
คือ แน่ใจว่า ถ้า ประทับไทยตั้งแต่ไอ้ตัวกระชับสัดส่วนแล้ว
อ่าฮะ
มันอัศจรรย์ขนาดว่านวด ครั้งเดียวลดไป3 นิ้วบิมมันก็น่าจะ ต้องดีเหมือนกัน
อ้าวทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะฮะ
<laughs> เออคือ เชื่อว่ามันก็มาจากมังคุดเหมือนกัน
อืม
ประสิทธิภาพน่าจะดีเหมือนกัน
อืมอืมอ่ะ เชื่อในประสิทธิภาพที่เคยประสบความสำเร็จจากเรื่องของการลดกระชับสัดส่วนมาแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้เริ่มรู้สึกว่าเข้าสู่วัยทองมีอาการที่มันน่ารำคาญกับตัวเอง
ใช่ค่ะ
ก็เลยพึ่งบิม
พึ่งบิมค่ะ
ทานอะไรฮะทาน
ทาน สีเขียวนะ
สีเขียว
ค่ะก่อนนอนสอง
อ่าฮะ
เช้าสอง
แล้วทานไปสักเท่าไหร่ฮะถึงเห็นว่า อาการ ไอ้บ้านหมุนเนื่องจากมันเป็นครั้งเดียวผมก็เลยไม่รู้ว่าจะถามอาการเป็นยังไง
บ้านหมุนนี่พอเริ่มเป็นบ้านหมุนก็เริ่มทานบิมเลยอาการบ้านหมุนก็ไม่เกิด
อืม ก็ไม่กลับมา
ไม่กลับมาเลย
เดินสายพานนานๆก็ไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ
อ่าฮะออกกำลังกายก็ได้
ไม่ ได้ค่ะ
อ่าฮะแล้วส่วนไมเกรนล่ะฮะ
ก็ ส่วนไมเกรนนี่ก็ ยังมีอาการอยู่บ้าง
อืม
แต่ดีขึ้นมากนะ
รู้สึกดีขึ้นมาก
ดีขึ้นมากเลยค่ะมากกว่าแต่ก่อนที่แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นแทบทุกอาทิตย์เลย
อืม
เพราะว่า เมษานี่นอนโรงพยาบาลทุกปีเลยค่ะ
เมษานอนโรงพยาบาลทุกปีหมายถึงพออากาศร้อน
ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะต้องมีอาการ
ค่ะ ค่ะอากาศร้อน
คือก็เข้าไปนอนแบบคือปวดหัวจัดว่างั้น
ค่ะยาเอาไม่อยู่
จนยาไม่อยู่เลยเหรอฮะ
ยาไม่อยู่ค่ะต้องใช้ฉีดต้องใช้ยาฉีดฉีดยา
โอ้โหอันนี้ถือว่ารุนแรงเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ก็เข้าขั้นรุนแรงอะค่ะ
อืมอืมอืมแล้วข้อเข่าก็มาเป็นอีก
ใช่ค่ะเพราะน้ำหนักตัวเยอะแล้วก็เปลี่ยนบ้านใหม่ ต้องขึ้น
อืม
ชั้นสองห้องนอนแล้วก็น้ำหนักเพิ่มมาเกือบ10
อ่าฮะ
กิโล
ครับ
ก็เลย ขึ้นบันไดเนี่ย ต้องเสียงตอนเริ่มเริ่มแรกๆเนี่ยมันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก่อน
อืม
พอไปสักพักเริ่มมีอาการปวด
ครับ
แล้วก็กลางคืนก็จะปวดนอนไม่หลับ
อืม
นอนไม่หลับเวลาลงบันไดก็ต้องจ้างเขามาติด ราวสแตนเลสนะคะ
ติดราวเพิ่ม
ติดราวใช่ค่ะแล้วก็
อืม
ลงทีเอาเท้าซ้ายลงก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็เท้าขวาตาม ทีละขั้นทีละขั้น
อุ้ยทำไมเข้าอาการวัยทองรุนแรงจังเลยฮะ
หมอบอกว่า มีกระดูกพรุนกระดูกบางด้วย
ขออนุญาตคุณวิริยาอายุเท่าไหร่ฮะ
54ค่ะ
54นะฮะโอ้ทำไม อาจารย์ว่ารุนแรงไหมฮะ
คืออาการวัยทองเนี่ยแล้วแต่คนนะคะเพราะว่าอาการวัยทองนี่มันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้หญิงอะนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งอันเนี้ยบางคน มันขึ้นอยู่ประจำเดือนหมดเมื่อไหร่คะขอโทษ
หมด42ค่ะ
ค่ะเพราะว่าประจำเดือนเขาหมดเร็วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเข้าสู่วัยทองเร็วกว่าปกตินะคะ
อ๋อ อืม อืมอืมอืม
ก็ หมอให้ฮอร์โมนมาทานก็ไม่กล้าทาน เพราะว่าเขาเขียนไว้ที่ฉลากว่าเสี่ยงต่อมะเร็ง <laughs> ก็เลยไม่ทานฮอร์โมนของหมอ
<laughs> มีฉลากเขียนอย่างนั้นด้วยแล้วใครจะไปกล้าทานแหละฮะเอออ่าฮะอ่าฮะอาจารย์ครับจากอาการที่พอคุณวิทยาทาน กาซิเนียเข้าไปนะครับแล้วก็ทำให้อาการบ้านหมุนหายไปอาการไมเกรนดีขึ้นต้องบอกว่าดีขึ้นแต่ยังไม่หายขาดใช่ไหมฮะหายขาดไหมฮะ
<laughs> ยังไม่หายขาดค่ะ
ยังไม่หายขาดนะฮะเป็นเพราะอะไรครับ
ค่ะ
เรื่องของบ้านหมุน น้ำในหูไม่เท่ากัน vertigo แบบที่ฝรั่งเขาเรียกกัน
ครับ
ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่าเป็นโรคซึ่งเกิดขึ้นจาก TH2
อืม
เม็ดเลือดขาว TH2 เยอะไป
ครับ
นะถ้าหากว่าเราสามารถลดตัวนี้ ได้อาการนั้นก็จะหายไปนะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องของภูมิคุ้มกัน ซึ่งไม่สมดุลเม็ดเลือดขาวตัวนี้เยอะไปมันก็เลยมีอาการลักษณะอย่างนี้ กาซิเนียแคปซูลของเรามันก็จะไปลด TH2 โดยการสร้าง
ครับ
TH1 นะ TH1 ที่เพิ่มขึ้นเม็ดเลือดขาวชนิดที่จะไปสร้างความต้านทาน ของร่างกายของเราต่อสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วก็ส่งผลให้มันจะไปกด
อืม อืม
ไอ้เม็ดเลือดขาว
TH2
TH2 ให้มันลดลงเพราะอาการ
อ่าฮะ
vertigo เนี่ยจะหายไปค่อนข้างจะเร็วเร็วมากๆส่วนอาการไมเกรนมันคงจะมีไอ้ลักษณะอื่นๆหลายๆตัว
อืม ครับ
ซึ่งผสมผสานกันอยู่นะครับมันก็คงจะช่วยกันบ้างนะฮะแต่ว่า
อืม
คงจะหายไปหมดเลยมันก็คงจะวิเศษเกินไปเพราะนี่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ
อ่า
ไม่ได้หมายว่าหายไปแล้วหายไปเลยเยี่ยมว่างๆมันก็คงกลับมาเยี่ยมกันใหม่นะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ เรื่องของ
ข้อเข่า
ข้อเข่านี่ไม่ได้เป็นอาการข้อเข่าเสื่อมผมก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องของกระดูกบาง
ข้อเข่าเนี่ย เคยประสบอุบัติเหตุข้อเข่า
โอเคประสบอุบัติเหตุข้อเข่าแล้วถ้าหากว่าเมื่อกี้บอกว่าเป็นข้อเป็นกระดู
อ๋อ กระดูกพรุน
กพรุนนะ osteoporosis
อืม
ใช้กาซิเนียแล้วเนี่ย เชื่อว่าช่วยแน่ๆ 100% นะเพราะว่าในเนี้ยมันจะมีการสร้างเมื่อกี้ผมพูดถึงการสร้าง
อืม
TH2
ครับ
TH2 คือเม็ดเลือดขาว TH2 นั่นเป็นหลั่งสารตัวหนึ่งเรียกว่า interferon gamma
อืม
มันจะมีการเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะฮะสำหรับคนที่กิน4แคปซูลต่อวันวันที่
ครับ
15 เราจะวัดได้เลย interferon gamma ตัวนี้มันเพิ่มนะซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวจัดการกับเซลล์มะเร็งด้วยนะแต่ข้อมูลทางเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็บอกว่ามันจะสร้างมวลกระดูกให้ด้วย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่มีโรค
อืม
กระดูก มวลกระดูกบาง
แบบผู้สูงวัย
นะผู้สูงวัย
อ่าฮะ
ก็ อันนี้ยังไม่ได้สูงวัยนะเพิ่งถ้าพูดสูงวัยมันกระเทือนหลายคนห้ามพูดในรายการ
อ๋ออ๋ออ๋อ ขออภัยครับขออภัยฮะ
สวค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนไอ้เรื่องกระดูกพรุนเนี่ยก็จะหายไปนะครับก็ขอแนะนำว่าใช้ต่อไป
หมายถึงว่าในกาซิเนียใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ก็จะออกฤทธิ์ให้กับคนที่อย่างเป็นสุภาพสตรีที่มีอายุมากในกรณีที่เจ็บเข่า
ครับ
นะฮะก็จะออกผลได้ดีด้วย
ครับแต่ไม่ใช่เจ็บเข่าเนื่องจากกระดูกเสื่อมนะไม่ใช่เกิดจากข้อเข่าอักเสบ
อืมอืม
นะเกิดจากกระดูกพรุนเนื่องจากกระดูกบางหรือไงก็แล้วแต่ครับ
อ๋ออันนี้ต้องทราบสาเหตุก่อนนะครับเพราะบางคนเนี่ยทานสีเขียวก็เจ็บ
ครับ ครับ
มากขึ้นอันนั้นเป็นอีกกรณีหนึ่ง
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เอาละทุกวันนี้ปกติดี
ทุกวันนี้สบาย
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ดีขึ้นมากค่ะมากถึงมาก
เออ
<laughs> ที่สุด
มากถึงมากที่สุดนะฮะ ก็ไม่ได้มีอาการกังวลของเรื่องวัยทองเข้ามาทำให้รำคาญใจ
เออค่ะ แต่ยังมีไมเกรนอยู่เนี่ยค่ะที่รำคาญใจอยู่
อ๋อทานมานานแค่ไหนแล้วครับ
ทานตั้งแต่ ปลายเดือนกุมภาค่ะจนทุกวันนี้ค่ะ
ก็ยังไม่ถือว่าไม่นานใช่ไหมอาจารย์ถือว่ายังไม่นาน
ปลายเดือนกุมภาอุ้ยนานแล้วนะ
นานแล้วค่ะ
ถ้านับเป็นถ้าคิดเงินมันก็เป็นหมื่นแล้วมั้ง
ไม่แต่ว่าอาการ
หลายตังค์
ของคุณวิริยาเนี่ยถือว่ารุนแรง
ครับหรือว่ารุนแรงก็คงจะต้นเหตุสาเหตุยังไม่ได้รักษาไม่ได้หายไป
อืมอืมก็เดี๋ยวมันจะค่อยๆปรับ
นะ ยังไม่ได้ ครับ
นะครับก็ต้องใจเย็นนิดนึง
เมื่อไหร่ครบ60อาการคงจะหายไป
โอ้
โอ้ <laughs> ขอ
ขอให้หายเถอะนะฮะ60ก็ยอม
ค่ะ
นะครับเอาล่ะครับขอบพระคุณสองท่านมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ